สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดกะเพรากันนะคะ ผัดกะเพราหมูสับนะคะ ก็มีหัวหอมใหญ่นะคะ วันนี้ก็มีถั่ว เขาเรียกอะไรถั่วฝักยาว นี่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะซีอิ๊วขาวน้ำปลานิดนึงซอสหอยนางรม กระเทียมสับนะคะ แช่แข็งแต่ว่า ผงอร่อยนะคะ น้ำตาลพริกนะคะกะเพราปลูกเองนะคะ พริกก็ปลูกเองนะคะทุกคน ใส่น้ำมันลงไปเลย ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ กระเทียมสับเอาไปแช่แข็ง ไอ้ปอกเยอะๆเราไปแช่แข็งแล้วก็มา แบ่ง ใช้ทีละนิดนะคะทุกคน ใส่หมูลงไปนะคะ เราชอบ แบบ หมูสับสุกๆนะคะทุกคนก็ผัดนานๆหน่อย ในหมูมันก็มีน้ำมันอยู่แล้วนะ อันนี้สไตล์แบบเราทำกินเองนะคะทุกคนไม่ใช่สไตล์ร้านอาหารนะคะ แต่ว่าก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ใส่หอมลงไป น้ำปลา หอยนางรม น้ำตาลนะคะทุกคน ชอบหวานๆใส่เยอะหน่อย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ผงอร่อยนิดหน่อยนะคะทุกคนตามชอบเลยนะคะไม่ใส่ก็ได้นะคะทุกคน ใส่ตัว ใส่พริกลงไปนะคะ สุดท้ายนะคะตามด้วยใบกะเพรานะทุกคนนะ คนให้เข้ากัน เอาให้ใบกะเพรายุบนะคะก็ เรียบร้อยนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นก็จัดใส่จานได้เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ผัดกะเพรานะคะ โอเค Let's try it.
Let's try it.
ผัดกะเพราหมูสับ
Wow. Look at that.
อร่อยไหม Is it look good? Let's try it.
All right.
อร่อยไหม
All right.
อร่อย อร่อย You need to do this too. อร่อย
All right.
อร่อย